สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านค่ะ มาพ้อกับเจ๊ตาอีกแล้วเนาะค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะ เจ๊ตาจะมาวางแนวทางของฮานอยค่ะ มื้อนี้พบกับห้าเซียนดังเด้อค่ะ รูดสามนอยค่ะ มีสามรอบ รอบพิเศษ รอบปกติ รอบ VIP ค่ะ ไปเบิ่งแนวทางของทั้งห้าเซียนกันค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นฮานอยเนาะค่ะ ฮานอย รูดสามนอยของ ช.ชัยชาญค่ะ ของเมื่อวันที่ 7 เนาะค่ะ ของเมื่อวานนี้เนาะ ฮานอยเพิ่นก็เข้าไปอยู่ค่ะ เข้า 24 รอบ VIP ค่ะ ช.ชัยชาญเนาะ ช.ชัยชาญ รูดสามนอยค่ะ เพิ่นก็เข้าไปหนึ่งรอบเนาะ วิ่งรูดเพิ่นค่ะ วิ่งรูด ช.ชัยชาญ แล้วก็ 24 เนาะ 24 ของเพิ่นเข้าไป รอบ VIP เนาะ ไปเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นค่ะ ฮานอยวันนี้เนาะ ฮานอยมื้อนี้ค่ะ 5 โมงครึ่ง 6 โมงครึ่ง 1 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะ รูดสามนอยของ ช.ชัยชาญ วิ่งรูดเพิ่นให้มา 4 ค่ะ 4 กับ 0 สองตัวหกหาง 40 41 42 05 06 07 เบิ้ลกับ 44 สามตัวสามหางค่ะ 405 041 407 ค่ะ วันที่ 8 เนาะ ไปลุ้นต่อกับ ช.ชัยชาญค่ะ รูดสามนอยเนาะค่ะ ใครจะตามก็แคปหน้าจอค่ะ ใครจะตามรูดสามนอยกับ ช.ชัยชาญเนาะ แคปหน้าจอค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ ช.ชัยชาญค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางเนาะ ทางช่อง เป็นแนวทางของฮานอยเนาะค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นของ อ.เพชรเนาะค่ะ อ.เพชรเพิ่นก็เข้าแต่วิ่งรูดเด้อค่ะ วันที่ 7 เนาะ สองตัวไม่เข้า สองตัวเข้าหนึ่งตัวเนาะ เข้าตัวเดียวค่ะ รูดสามนอย จับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ จับคู่ไม่เข้า ของ อ.เพชรค่ะ อ.เพชรสองตัวหลุด สามตัวหลุดเนาะ เข้าเฉพาะวิ่งรูดเนาะค่ะ มาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นค่ะ ตัวใหม่ ตัวใหม่รูดสามนอยของ อ.เพชรวันที่ 8 เนาะค่ะ เพิ่นวิ่งรูด 8 กับ 3 ค่ะ 8 กับ 3 สองตัวหกหาง 83 84 85 35 34 33 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 88 กับ 33 ค่ะ สามตัวสามหาง 835 834 385 ค่ะ รูดสามนอยกับ อ.เพชรค่ะ มื้อแลงเนาะ รอบพิเศษปกติ VIP ค่ะ รูดสามนอยของ อ.เพชรเนาะค่ะ แคปหน้าจอค่ะ จะไปต่อกับ อ.เพชร รูดสามนอยเนาะ แคปหน้าจอค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ เลขทุกตัวก็มาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ ชอบเฮาก็จัด ต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นของเจ๊ปากแดงค่ะ เจ๊ปากแดงของเพิ่นก็เข้าไปแต่วิ่งรูดเนาะค่ะ รูดสามนอยเจ๊ปากแดงวิ่งรูดเข้าไป 3 กับ 9 เนาะค่ะ หลุดไปสองตัว สองตัวหลุด สามตัวไม่เดินเนาะค่ะ สองตัวบ่เดินแล้วสามตัวหลุดไป เข้าเฉพาะวิ่งรูดเนาะค่ะ มาเบิ่งตัวใหม่ของเจ๊ปากแดงค่ะ ฮานอยวันที่ 8 รูดสามนอยกับเจ๊ปากแดงค่ะ รูดสามนอยกับเจ๊ปากแดง วิ่งรูดเพิ่นให้มา 9 กับ 2 ค่ะ 9 กับ 2 9 กับ 2 สองตัวหกหาง 92 93 94 ค่ะ 27 26 25 เบิ้ลก็จะมี 99 22 สามตัวสามหางค่ะ 927 926 925 เนาะค่ะ มื้อนี้วันที่ 8 ไปต่อฮานอยกันเนาะค่ะ เน้นเจาะเพิ่นให้มาสามหางค่ะ ให้มาสามคู่เนาะ 92 27 94 สามตัวให้มาแค่หางเดียวค่ะ 927 รูดสามนอยค่ะ กับเจ๊ปากแดง รอบพิเศษ รอบปกติ รอบ VIP ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับเจ๊ปากแดงเนาะ ฮานอยมื้อนี้ค่ะ เป็นแนวทางของเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปกับเจ๊ปากแดง พิจารณาแนวทางของเพิ่นเนาะ ของฮานอยเนาะค่ะ เจ๊ปากแดง ไปต่อค่ะ แคปหน้าจอ ชอบก็จัดค่ะ ชอบก็จัด ต่อไปค่ะ ต่อไปก็จะเป็นของล็อกเทียนทะเลค่ะ อันที่เป็นแบบนี้ขออภัยเด้อค่ะ เจ๊ตาเขียนผิด ก็เลยลบ บ่สะอาดตาจักหน่อยเนาะ อันเขียนผิด ขอโทษขออภัย บ่เข้าดอกค่ะ เพราะว่าไปเขียนอันเป็นสองตัวเนาะ ที่จริงเลขสามตัว เขียนผิดค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ วิ่งรูด 7 เมษา รูดสามนอยของล็อกเทียนทะเล เข้าแค่ตัววิ่งค่ะ สองตัวไม่เข้าเนาะ สองตัวไม่เดินค่ะ ดูตัวใหม่ ไปต่อเนาะค่ะ เบิ่งตัวใหม่ของล็อกเทียนทะเลรูดสามนอย สามนอยวันที่ 8 เนาะค่ะ วิ่งรูดเพิ่นมี 5 กับ 3 ค่ะ ก็จะมีสองตัวหกหาง 53 54 52 36 37 38 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 55 กับ 33 สามตัวสามหาง 538 537 338 ค่ะ วันที่ 8 รูดสามนอยกับล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะวิ่งรูดเพิ่นกะถึงสองตัวเด้อค่ะ ถึง 5 กับ 3 เนาะ สองตัวเนาะ เป็นสองคู่นี่ 53 37 อีกคู่หนึ่งนี่หางเดียวค่ะ 538 ตัวเน้นเพิ่นเนาะค่ะ รูดสามนอยกับล็อกเทียนทะเล แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปกับล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะ ก็ต่อไป ต่อไปจะเป็นของเจ๊ตาพารวยค่ะ เจ๊ตาพารวยนี่เข้าตัวเดียวค่ะ เข้าวิ่งตัวเดียว สองตัวก็ไม่เดิน เจ๊ตา เป็นจังใด จับคู่ บ่มีค่ะ บ่มีเนาะ ขอโทษขออภัยเอฟซีหลายๆ เนาะ ของเจ๊ตาอยู่ท้ายหมู่ค่ะ ห้าเซียนของฮานอย รูดสามนอยเนาะ เจ๊ตาเข้าตัวเดียวจะอยู่ท้ายละ เจ้าเลขเจ้าบ่เข้าว่าติ แม่นค่ะ บ่เป็นหยังเนาะ เอฟซีใจดีอยู่แล้ว เพิ่นให้กำลังแรงใจดี กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ มารับชมรับฟังเนาะ ทางช่องน้อยๆ ของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ กำลังใจดีเจ๊ตา เอฟซีใจดี พี่น้องป้องปายดีค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอารูดสามน้อยกับเจ๊ตาค่ะ วิ่งรูด 6 กับ 0 สองตัวสี่หางคือเก่าค่ะ 65 64 09 08 เบิ้ล 66 00 ค่ะ สามตัวสามหาง 065 064 609 ค่ะ 8 เมษายน รูดสามน้อยเนาะค่ะ รอบพิเศษ รอบปกติ รอบ VIP เนาะค่ะ พิเศษก็ 5 โมงครึ่ง ปกติก็ 6 โมงครึ่งค่ะ VIP 1 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะ รูดสามน้อยกับเจ๊ตา ใครจะไปแคปหน้าจอค่ะ คลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่มาให้กำลังแรงใจเนาะ แล้วก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ โชคดีตอนแลงเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งกายทั้งใจค่ะ เดินทางไปไสก็ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ